เอามาใส่ถุงนี่แล้ว
แกกันเหรอ แกกันเลยนะ
นี่มีผลไม้ด้วยดิ
ข้าว
มีถ้วย
เจ้าก็อยู่ในนี้
มีถ้วยอ่ะถ้วยถ้วย
เอามาแล้ว
ไม่ได้เอามา
เราเอาแห้งนะแบบว่า คืออยู่ได้ตลอด
ใช่ค่ะ
เข้าใจไหม
เออดีนะเขาแยกเพราะว่า ใช่เขาแยก ก็บอกว่า
ไม่เดี๋ยวเราเอาถ้วยไปตั้งก่อน
ขนม
ไข่
ถวายของลูก
ถ้วยทอด
ไม่ต้องใส่ก็ได้ ไหนกาอาการน้ำชามา
กาน้ำชาที่เรา
นี่ข้าวเนี่ย นี่น้ำ เปิ้ล เปิ้ลวางเป็นลูก
สนุกนุ่น พร้อมเราไม่ใส่ไปเลยก่อนอันนี้อันนี้ของเรา ไหนว่าไอ้หมู
วันนี้ได้หยังมาถวายปู่แน่ครับวันนี้
หลายอย่างค่ะ
หลายอย่างแล้วเนาะ มีลาบเป็ด มีผลไม้
ผลไม้
ครับ
ขายได้อยู่นะพี่ตอนถวาย
ผลไม้
เออไม่ไม่ไม่ทรงไม่ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ส่งครับไม่ส่งไม่ส่ง
ถ่ายถ่ายเทพบรรยากาศคนมีโชค
ใส่จานเนาะ
ครับ
จ้าใส่หนีเลยใส่
ใส่หมดเลยที่ลาบเพราะว่ามันมีแต่มีแต่ถ้วย
ไอ้เมื่อกี้อยู่ไหนนะ
เอาค่ะ
ไม่ต้อง
เอา บอกนี่บอกเลยบอกเลยบอกสองลูก
เอาน้ำใส่ให้เต็มเลย
เขาบอกปอกหนูก็ปอก
เป็นบ้าเห็นเป็นปอก
อ๋อที่ให้ปอกได้กินง่ายๆไงพี่นก
หายเนี่ย
เดี๋ยว อาจจะมือเลอะอะไรอย่างเงี้ย
ไปตรงไหนจ้า
วางข้างๆนั่นแหละค่ะ พี่เหมียวถาดเราอีกลูกมีไหม
เอาน้ำเอาน้ำ ข้าวไม่เหมียว ช้อนเราอยู่ไหนวะ
นี่เขาต้องมามา
ช้อนที่ก็มาซื้อกล่องเลยกล่อง
อยู่ไหนไม่เห็นมีเลย
ข้าวใส่ถ้วยมัน
เปิดเปิด
นี่น้ำน้ำเปล่า
พี่พี่มาตัวไหนครับพี่ฝากให้ตัวนะตัวผมอยากไปคือข้างหน่อยอื่นไง
ไม่ต้องเราวาง
บ่ท่านแล้วบ่ท่านอยู่เอาสื่อฝากสื่อข้างนอกอยู่ตัวนะครับ เอฟ ซี ทาอยู่นี่
ทำนี่แหละนี่นะ
เบิ่งนำแหน่ครับ
เจ็ด
โทษเด้อครับ
หนึ่ง
แม่นบ่
เงิน
ไสล่ะ ตัวใดล่ะ อยู่ในนั้นอยู่ในขานถ้วยแม่นบ่
เป็นไงว่าให้มันแล้วนะแม่
ส่องเบิ่งแหน่พ่อ
เจ็ด
มีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
สี่ หนึ่ง
เป็นอย่างนึงเหมือนกัน
หนึ่งตัวนี้สี่ ตัวตกขี่มันมันหยังอันนี้
อันนี้เลข
เรียกความจริง
ห้าสิบ
แต่ ข้างล่างเอาตัวเดียวเอาตัวนี้ไปใส่หม้อมันได้สามตัวห้อง
ตัวใดเห็นตัวใด เห็นตัวใดครับ
อันนี้มันบอกว่า
พิจารณาพิจารณา เดี๋ยวใส่แฟตกัน ผัดไทยมันก็เห็น เขายังตาดีเจ้ามึงดูเป็น เขามีกันนี้ มีเรื่องของบ่เห็นเลยนะ
นั่นเนาะ ครับพี่น้องก็ลองเบิ่งเอาเด้อครับ ตัวเลข อยู่ในถ้วย อ่าถ้วยน้ำชา ที่เพิ่นมาถวายปู่ดำเนาะครับ เพื่อว่าสิเห็นเป็นตัวเลขพอได้แนวทางครับ
สาธุ
ตัวนี้
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเห็นเป็นตัวใดครับ เห็นบ่
มันต้องเอาตรง
เบิ่งเบิ่งบ่
เอาไฟสายหยดไปมันกงๆกัน
อืม
เอา
เดี๋ยว
ตรงๆมันเป็นสิเห็นชัด มันก็เห็น คือของหนูมันไทยเลขว่าได้
บ่เห็น
เนาะ
นั่น
ตัวใด
เออ ให้เป็นเบิ่งก่อน
เอ๊ะ
ให้เป็นเบิ่งก่อนที่ความจริง
ก็เบิ่งเบิ่งในเบิ่งในกล่องจั่งสิเห็น
ตัวใดครับ อ่ามึงมึง
เออนี่
ตัวใดตัวใดบอก พี่น้องนำหนะครับ
อืม
เห็นเป็นตัวใด
คือกับเป็นตัวเก่า
ตัวใดพอ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์นะครับ
ว่าจะ
เพิ่นเห็น
ปูเด้อ
คล้ายๆกับ
ไอ้แก้วนี่ได้โตหนึ่งนะ
คล้ายๆกับตัวเลขเนาะครับ อยู่ใน
ขอปูไหม
ถ้วย
ขอไหม
ถ้วยน้ำน่าสิเป็นน้ำชาเนาะที่เพิ่นมาถวาย
ผมว่าหาสามวะ
ที่เพิ่นมาถวายสักกะสักการะ
ตัวบนมัน
อืม
นะครับ
ห้าสาม
อันเนี้ยไปเบิ่งน่ะ
ตัวใดครับ แต่ว่าขึ้นขึ้นมาให้เห็นเนาะ ก็
อืมเดี๋ยวๆที่ซ่องตัวนี้บ่
ครับแม่นเดี๋ยวแป๊บ
มันตัวนี้บ่
โอ้พี่น้องลองมึงนะครับนี่ ตัวเลขอยู่ถ้วยน้ำชาที่เพิ่นมา ถวายปู่ดำเนาะครับศาลปู่ดำเนาะครับ
พ่อใหญ่อธิษฐานเจ้าผู้ตาดี
นี่
ผู้เจ้า
อ่ามันขึ้นมาคล้ายๆกับตัวเลขเนาะครับ หมุนเลยตอนนี้
อืมหมุน
อืม
หมุนดิวดิวเลย
นี่คือเอ้า
อืม
ทำไม
เสียงมันสิออก
ว่าเว้าได้ครับ ตัวใดเห็นตัวใด
นี่ละนี่ละ
เห็นตัวใดครับ
นั่นเบิ่งเอาโลด
นี่อ่ะเบิ่งแล้ว
ต้องชัด
ชัดแจ๋วเลยของเรา
โทรศัพท์เจ้ามา มาถ่าย
นี่ล่ะตัวสิออกหมุนอยู่นี่ล่ะ
อืมหมุนดิวดิวเลย
กำลังสิ
ถ้วยอื่นบ่หมุนเด้
อืม
ถอยถอยไฟลงมาอีกหน่อยเออ นี่ให้มัน เออ
ดีเจ้าจัดการ
อืม
ข่อยเอาน้ำเหล้าดอก พอเหล้าเลย อุ้ยชัดมากเลยบัด
หาตัวเนาะพอเนาะหาอยู่ขวามือน่ะหมุนอยู่นั่น
แต่เดี๋ยวว่ากัน
นั่นหา
เจ้าเบิ่งโดนแล้วข่อยเบิ่งนำ
ศูนย์ศูนย์นั่นศูนย์ห้านั่น
เบิ่งโดนแล้วเจ้าทางบ่ไทยข่อยเดี๋ยวมึงนำเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งโดนแล้ว
คือจังเป็นแปดได้บัดนี้
มันคือข่อยนี่คือตาถือ
มาเมืองมาเมืองมา
มาไปเบิ่งไปเบิ่ง
โอ้หมุนมาก
อืม
อืม
หมุนหาให้ได้เลย
แต่ว่าก็แม่นหาแล้วไป
อืม
ปูหมุน
หาชัดแล้ว
อืม
ปูหมุนให้ชัด
ศูนย์นั่นศูนย์นั่น
อืม
คุณนี่เบิ่งชัดหาชัดแล้วเบิ่งดีเลยก่อน
เอา ไปอีกบ่บ่ทันแจ้งปานใด
หมุนเลย
หมุนไปเบิ่งเดียวหมุนอยู่นี่
โอ้ยแปดหาคักคัก
นี่พ่อใหญ่สมนี่มั่งนี่พ่อ
แม่นบ่
หามาแล้ว
อืม
แปดบ่นี่
บ่
บ่ผม
ห้าศูนย์สาม
ไป
ห้าศูนย์สามบ่
แม่น
ชัดไปชัดไปเปิดตาคักไปก่อน
เปิดแล้วชัดแล้ว
เออคนหมุนจนพออีหลี
อืม
ตัวใดครับเห็นตัวใด
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
ผมบ่เห็นศูนย์ผมเห็นหาสามว่ะ
ห้าห้าสามห้าศูนย์สาม
เออน่ะบัดนี้ปู
ห้าศูนย์หมุนหลุนๆเลยเนาะ
อืม
อืมห้าศูนย์หมุนหลุนๆเลย
เออชัด